10 หลักคิดใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อให้ชีวิตเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์เล็กๆ ในชีวิตประจำวันที่มีแต่ความซ้ำซากจำเจ เรามักรอคอยปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ที่จะเปลี่ยนชีวิตเราไปตลอดกาล แต่หลักการของกฎแรงดึงดูดสอนเราว่า ปาฏิหาริย์ที่แท้จริงไม่ใช่เหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการปรับจูนพลังงานของเราให้สามารถสังเกตเห็นและดึงดูดความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นรายล้อมเราอยู่แล้วทุกวัน ชีวิตที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์เล็กๆ คือการใช้ชีวิตด้วยความตื่นเต้นและความเชื่อมั่นว่า สิ่งดีงามสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ การใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อดึงดูดปาฏิหาริย์เล็กๆ จึงเป็นการเปลี่ยนทัศนคติของเราให้กลายเป็นแม่เหล็กแห่งความประหลาดใจเชิงบวก คลิปนี้จะเผย 10 หลักคิดที่เป็นกุญแจสำคัญในการใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อเปิดประตูสู่ความมหัศจรรย์ และทำให้ชีวิตธรรมดาของคุณเต็มไปด้วยความปิติยินดีที่ไม่คาดคิดค่ะ 1. หลักคิด การนิยามปาฏิหาริย์ด้วยความประหลาดใจเชิงบวก คนส่วนใหญ่นิยามปาฏิหาริย์ด้วยสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ หลักคิดนี้คือการเปลี่ยนมานิยามปาฏิหาริย์ด้วยความประหลาดใจเชิงบวก ที่ทำให้คุณรู้สึกปิติยินดีอย่างกระทันหัน ไม่ว่าจะเป็นการเจอที่จอดรถในวินาทีสุดท้าย การได้รับข้อความจากคนที่คุณคิดถึง การเห็นนกหายาก หรือการได้รับคำชมที่ทำให้คุณยิ้มได้ กลไกกฎแรงดึงดูด การเชื่อว่าปาฏิหาริย์ต้องเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ จะส่งคลื่นความสงสัยและความต้านทานออกไป การยอมรับปาฏิหาริย์เล็กๆ คือการส่งคลื่นความถี่แห่งการเปิดรับและความง่ายดายออกไป ซึ่งจะดึงดูดเหตุการณ์ที่ยืนยันว่าจักรวาลสนับสนุนคุณอยู่เสมอ การปฏิบัติ ทุกเช้าจงตั้งความตั้งใจว่า วันนี้ฉันจะเปิดรับปาฏิหาริย์เล็กๆ อย่างน้อย 3 ครั้ง และขยายความรู้สึกปิติยินดีให้มากที่สุดเมื่อมันเกิดขึ้น 2. หลักคิด การฝึกฝนสายตาแห่งความมหัศจรรย์ ความเบื่อหน่ายเกิดจากการที่เรามองเห็นสิ่งรอบตัวเป็นเรื่องธรรมดา หลักคิดนี้คือการฝึกการมองโลกด้วยสายตาของเด็ก ที่เห็นทุกสิ่งเป็นของใหม่และน่าอัศจรรย์ จงจดจ่ออยู่กับรายละเอียดที่สวยงามและซับซ้อนของสิ่งสามัญ เช่น รูปแบบของเมฆ สีของดอกไม้ หรือการทำงานที่ซับซ้อนของเครื่องจักร กลไกกฎแรงดึงดูด การจดจ่ออยู่กับความเบื่อหน่าย คือการส่งคลื่นความซ้ำซากออกไป การมองโลกด้วยความมหัศจรรย์ คือการส่งคลื่นความถี่ แห่งความอยากรู้อยากเห็น และความตื่นเต้น ซึ่งจะดึงดูดเหตุการณ์ที่น่าสนใจ และเป็นแรงบันดาลใจเข้ามาทำให้วันของคุณไม่เหมือนเดิม การปฏิบัติ เลือกวัตถุธรรมดา1ชิ้นในแต่ละวัน เช่น แก้วกาแฟ ต้นไม้ข้างทาง และใช้เวลา1นาที สังเกตมันอย่างละเอียด ราวกับคุณไม่เคยเห็นมันมาก่อน จงหาความพิเศษในความธรรมดาของมัน 3. หลักคิด การสร้างภาษาที่สื่อถึงความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบ หลักคิดนี้คือการกำจัดคำพูดที่แสดงถึงความโชคร้าย เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน จงเปลี่ยนจากการพูดว่า ทำไมฉันถึงโชคร้ายจัง เป็น จักรวาลกำลังจัดเรียงสิ่งที่ดีกว่าให้ฉัน กลไกกฎแรงดึงดูด การเชื่อว่าความโชคร้าย คือการส่งคลื่นความต้านทาน และการแยกตัวออกไป การใช้ภาษาที่เชื่อในความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบ คือการส่งคลื่นความเชื่อมั่น และการเชื่อมโยงออกไป ซึ่งจะดึงดูดเหตุการณ์ที่จัดเรียงตัวเพื่อสนับสนุนเป้าหมายของคุณเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ การปฏิบัติ เมื่อเจออุปสรรคเล็กน้อย เช่น รถติด หรือลืมของ ให้กล่าวในใจว่า นี่เป็นความบังเอิญที่สมบูรณ์แบบ มันกำลังนำฉันไปสู่สิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม และปล่อยวางความหงุดหงิด 4. หลักคิด การเปิดช่องทางการให้ที่ไม่คาดหวัง ปาฏิหาริย์เล็กๆ มักมาในรูปแบบของการได้รับในสิ่งที่เราไม่ได้คาดหวัง หลักคิดนี้คือการสร้างความถี่แห่งการได้รับ ด้วยการเปิดใจให้พร้อมรับสิ่งดีๆ ที่มาในรูปแบบที่ไม่คุ้นเคย เช่น การรับความช่วยเหลือ การรับคำชม หรือการรับโอกาสใหม่ๆ กลไกกฎแรงดึงดูด คนส่วนใหญ่ปฏิเสธปาฏิหาริย์เล็กๆ เพราะรู้สึกไม่คู่ควร หรือไม่สะดวกใจที่จะรับ การเปิดรับคือการสร้างช่องทางการไหลเวียนของพลังงานในชีวิตของคุณ การที่คุณยินดีที่จะรับอย่างเต็มใจ จะเป็นการส่งสัญญาณว่า คุณคู่ควร และพร้อมที่จะได้รับความสุขที่ไม่คาดคิดมากขึ้น การปฏิบัติ ฝึกกล่าวคำว่าขอบคุณอย่างเต็มใจและจริงใจเมื่อมีคนทำสิ่งดีๆ ให้คุณ แม้เป็นเรื่องเล็กน้อยก็ตาม จงละทิ้งความจำเป็นต้องตอบแทนทันที และปล่อยให้ความรู้สึกได้รับเติมเต็มคุณ 5. หลักคิด การสร้างสภาวะอารมณ์ที่ปิติยินดี ความรู้สึกปิติยินดีที่ไร้เดียงสา คือคลื่นความถี่เดียวกับปาฏิหาริย์ หลักคิดนี้คือ การจงใจหาทางให้ตัวเอง ได้สัมผัสกับความรู้สึกสนุกสนาน ตลกขบขัน หรือความสุขที่เรียบง่าย ที่ไม่ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขใด ๆ กลไกกฎแรงดึงดูด คลื่นความถี่ของความปิติยินดี คือคลื่นสูงสุดที่สามารถลบล้างคลื่นความเบื่อหน่าย หรือความสงสัยได้ เมื่อคุณสั่นสะเทือนด้วยความสุข ปาฏิหาริย์เล็กๆ ก็จะเกิดขึ้น เพื่อยืนยันความสุขของคุณนั้น การปฏิบัติ ตั้งใจหาเวลาทำสิ่งที่ทำให้คุณหัวเราะออกมาจากใจอย่างน้อยวันละ 5 นาที ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับสัตว์เพล็ด การดูคลิปตลก หรือการเต้นเพลงโปรดอย่างบ้าคลั่ง การทำเช่นนี้คือการปรับจูนคลื่นความถี่ให้ตรงกับความสุขค่ะ
6. หลักคิด การจินตภาพเชิงความสว่างไสว Visualization of Illumination แทนที่จะจินตนาการถึงเหตุการณ์ใหญ่ ๆ ให้จินตนาการถึงความรู้สึกว่าชีวิตของคุณได้รับการส่องสว่าง ด้วยโอกาสและความชัดเจนที่มาอย่างง่ายดาย กลไก กฎแรงดึงดูด ความรู้สึกทึบตันหรืออับจนหนทาง ส่งคลื่นความจำกัดออกไป การจินตนาการถึงความสว่างไสวคือการส่งคำสั่งให้จิตใต้สำนึกของคุณ เปิดรับทางออก แรงบันดาลใจ และการช่วยเหลือที่มาอย่างง่ายดายและไม่คาดคิด การปฏิบัติใช้เวลา 3 นาทีทุกวัน จินตนาการว่าแสงสีขาวหรือสีทองกำลังส่องสว่างลงมาบนศีรษะของคุณ ความรู้สึกหนักถูกละลายออก และแทนที่ด้วยความเบาและความชัดเจน โอกาสเล็กๆ เป็นรูปของของขวัญกำลังไหลเข้ามาหาคุณจากทุกทิศทาง 7. หลักคิด การละทิ้งความคาดหวังเชิงบังคับ Release of false expectation ความผิดหวังเกิดจากการที่เรากำหนดว่าปาฏิหาริย์ต้องมาในรูปแบบใด หลักคิดนี้คือการปล่อยวางความยึดติดในรูปแบบของผลลัพธ์ แต่ยังคงรักษาความเชื่อมั่นว่า สิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน กลไก กฎแรงดึงดูด การยึดติดกับรูปแบบที่เฉพาะเจาะจง จะสร้างความต้านทานต่อรูปแบบอื่น ๆ ที่อาจจะดีกว่า การปล่อยวางความคาดหวังเชิงบังคับ คือการสร้างคลื่นความถี่ที่ยืดหยุ่น และไว้ใจ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้จักรวาลจัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดในรูปแบบที่คุณไม่เคยคิดถึงเข้ามา การปฏิบัติ เมื่อคุณกำหนดความปรารถนาแล้ว ให้กล่าวว่า สิ่งนี้หรือสิ่งที่ดียิ่งกว่ากำลังเดินทางมาหาฉัน และหยุดคิดถึงวิธีการที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น จงใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมั่นว่ามันกำลังดำเนินการอยู่แล้ว 8. หลักคิด การตามรอยพลังงาน following the energy trail ปาฏิหาริย์เล็กๆ มักมาในรูปแบบของแรงกระตุ้นเล็กๆ ความคิดแวบแรก หรือความอยากรู้อยากเห็นที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หลักคิดนี้คือการเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและลงมือทำตามแรงกระตุ้นเล็กๆ นั้นทันที กลไก กฎแรงดึงดูด แรงกระตุ้นเล็กๆ เหล่านี้คือคำแนะนำที่ละเอียดอ่อนจากจักรวาลที่พยายามนำทางคุณไปสู่ปาฏิหาริย์ การปฏิเสธที่จะทำตามจะส่งคลื่นความไม่เชื่อมั่นออกไป การลงมือทำตามคือการส่งคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกับการไหลเวียนของชีวิต ซึ่งจะนำคุณไปสู่โอกาสที่ไม่คาดคิด การปฏิบัติ เมื่อมีแรงกระตุ้นที่ไร้เหตุผลเกิดขึ้น เช่น อยากโทรหาคนนี้ อยากเดินไปอีกทาง จงถามตัวเองว่า ฉันจะทำตามแรงกระตุ้นนี้อย่างไรอย่างน้อย 10% และลงมือทำเล็กน้อยทันที 9. หลักคิด การสร้างพื้นที่ว่างแห่งปาฏิหาริย์ The Miracle Void หลักคิดนี้คือการจงใจสร้างช่วงเวลาที่ว่างเปล่า หรือเวลาที่ไม่มีเป้าหมายในตารางเวลาของคุณ เพื่อให้จักรวาลมีพื้นที่ว่าง ในการส่งปาฏิหาริย์ที่ไม่คาดคิดเข้ามา กลไก กฎแรงดึงดูด ชีวิตที่ถูกเติมเต็มไปด้วยกิจกรรมจนแน่นเกินไป คือการส่งคลื่นความยุ่งเหยิง และการไม่มีพื้นที่ให้สิ่งใหม่ การสร้างพื้นที่ว่าง คือการส่งคลื่นความผ่อนคลายและการเปิดรับ ซึ่งจะดึงดูดปาฏิหาริย์เล็ก ๆ ที่ต้องการเวลาและพื้นที่ในการปรากฏตัว การปฏิบัติ ยกเลิกนัดที่ไม่จำเป็นอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง และปล่อยให้เวลานั้นเป็นเวลาอิสระ โดยไม่มีแผนการใด ๆ จงใช้เวลานั้นด้วยความสงบ และเปิดรับว่าสิ่งที่ดีที่สุดจะเกิดขึ้นในพื้นที่ว่างนี้ 10. หลักคิด การให้คำชมเชยต่อสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นกับผู้อื่น Commendation for others' good fortune หลักคิดสุดท้ายคือการชื่นชมและยินดีกับปาฏิหาริย์เล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นกับผู้อื่นอย่างจริงใจ โดยไม่รู้สึกอิจฉาหรือเปรียบเทียบ กลไก กฎแรงดึงดูด ความรู้สึกอิจฉาหรือเปรียบเทียบ ส่งคลื่นความขาดแคลนออกไป การแสดงความปิติยินดีต่อความสุขของผู้อื่น คือการยืนยันความเชื่อว่าจักรวาลมีความอุดมสมบูรณ์เพียงพอ และปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้จริง ซึ่งจะทำให้คลื่นความถี่ของคุณสั่นสะเทือนด้วยความอุดมสมบูรณ์และความเป็นไปได้ การปฏิบัติ เมื่อเพื่อนหรือคนรู้จักได้รับสิ่งดีๆ จงกล่าวว่า ฉันดีใจด้วยจากใจจริง และฉันรู้ว่าสิ่งนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับฉันด้วยเช่นกัน การทำเช่นนี้เป็นการปรับจูนคลื่นความถี่ของคุณให้สอดคล้องกับความสุขและความสำเร็จค่ะ สรุป ชีวิตคือปาฏิหาริย์ที่กำลังเปิดเผย การใช้กฎแรงดึงดูด เพื่อให้ชีวิตเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์เล็ก ๆ ไม่ได้หมายถึงการทำให้เรื่องธรรมดากลายเป็นเรื่องเหนือธรรมชาตินะคะ แต่คือการเปลี่ยนคลื่นความถี่ภายในของคุณ ให้สามารถมองเห็นความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่ในความธรรมดา การฝึกฝน 10 หลักคิดในคลิปนี้ จะช่วยให้คุณเปลี่ยนจากคลื่นความถี่ของความเบื่อหน่าย ไปสู่คลื่นความถี่แห่งความตื่นเต้น เมื่อคุณใช้ชีวิตด้วยความเชื่อมั่นว่า ทุกวันคือของขวัญ และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคือปาฏิหาริย์ที่กำลังเปิดเผย ชีวิตของคุณก็จะเต็มไปด้วยความปิติยินดีที่ไม่คาดคิดอย่างแน่นอนค่ะ